การทำประกันสุขภาพหลายคนเข้าใจว่าทำประกันวันนี้พรุ่งนี้ใช้ได้เลย ไม่ใช่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกแผนเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าระยะเวลารอคอยครับ ระยะเวลารอคอยหรือ waiting period เนี่ยก็คือช่วงเวลาที่บริษัทประกันเนี่ยยังไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะครับ เขาต้องใช้เวลาในการดูอาการก่อน ว่าผู้เอาประกันเนี่ยไม่ได้ป่วยมาก่อนนะ เพื่อป้องกันการทำประกันตอนที่รู้ว่าเราเจ็บแล้วนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ มันก็จะมีระยะเวลารอคอยสำหรับการเจ็บป่วยด้วยโรคทั่วๆไปแค่ 30 วันนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงอย่างเช่นเนื้องอก มะเร็งนะครับ นิ่วนะก้อนเนื้อ 120 วันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในกรณีของอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุนี่คุ้มครองทันทีนะครับ ไม่มีระยะเวลารอคอย ดังนั้นนะครับ อย่ารอให้ป่วยก่อนถึงจะเริ่ม เพราะถ้าเริ่มตอนแข็งแรงผ่านช่วงระยะเวลารอคอยได้สบายนะ และถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริงนะครับ ระบบความคุ้มครองก็จะพร้อมทำงานให้กับคุณในทันที ประกันเนี่ยไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเราจะใช้พรุ่งนี้นะครับ แต่ซื้อเพื่อให้พรุ่งนี้เราไม่ต้องเสียทั้งหมด